ฟันหลอไม่ต้องห่วง
อยากจะบึ้งยังไง
นี่ของพี่เสร็จแล้ว มีใครจะถ่ายไหมในครอบครัว
มีพ่อกับแม่อยากถ่าย
เพื่อนอยู่ไหนครับ
อยู่บ้าน
คุณน้าตรงร้านค้าเป็นลูกสาวของตากับยายใช่ไหม
ใช่
อ๋อคุณตาคุณยายเป็นยักษ์กุ้นด้วยเนาะครู เต้าหู้เนาะครูเดียครูเต้าหู้แล้วก็พี่พนมเนี่ยเขาไปขอโครงการผมมาผมเป็นช่างภาพ ช่างภาพจิตอาสามาชุมชนเราเนี่ยเพื่อนระบุเลยน้องๆเขาระบุว่าอยากให้ผมถ่ายผู้สูงอายุที่เป็นชาวยักษ์กุ้น เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีชนเผ่ามอญโบราณเราไว้เนาะเดี๋ยวผมจะถ่ายทีละคนเนาะเอาถ่ายคุณตาหรือคุณยายก่อนดี
แล้ว
งั้นถ่ายคุณยายก่อนเนาะเดี๋ยวผมหามุมก่อนแล้วเดี๋ยวผมไล่ถ่ายทีละคนเนาะโอเคไปเราไปหามุมพี่เดี๋ยวรอเขาอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับผมหามุมก่อนแดดมันเริ่มแรงละ ครับ คุณยายยืนอย่างนี้นะ หันเฉียงๆไปหาผมผมจะถ่ายมาจากทางนู้นนะ ทีนี้พี่เอา reflect ตรงนี้
ครับตรงไหน
ปึ๊บเดี๋ยวระวังตอนปล่อยต้องระวังพี่ มันดีดแรง นี่อย่างนี้พี่มาอยู่ตรงนี้นะ
ครับผม
โอเคหนึ่งสอง เดี๋ยวนะครับ โอเคหนึ่งสอง จะกรุ่งนะครับจะกรุ่งจะกรุ่ง
ไม่จะกรุ่ง
<laughs> นั่นไงจะกรุ่งแล้วน่ะ จะกรุ่งแปลว่ายิ้มครับในภาษายักษ์กรุ่น